เราไม่ได้ไปก็
โอ้ไม่ได้ไปไม่ยุ่งเกี่ยวเลยครับผมไป
แต่ไม่ได้ไปแต่ว่า ดันมีข้อสงสัยแล้ว
วันอาทิตย์วันเดียว
ว่าเอ๊ะทำไมจึงสนิทกับสองคนที่ไม่ให้ข้อมูล
สองคนไหม คนของคุณแม่หนึ่งคนคนงานของคุณหมอหนึ่งคน
ครับ
ที่เวลาไปแล้วเนี่ยรอหมอคนเหล่านี้มาดูแลแม่ทั้งนั้นนะ ครับ
คือคนพวกนี้ก็
แล้วก็ ผม
คือตอนช่วงนั้นที่สนิทกับสองคนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยพาไป เคยพาคุณแม่ไป
น้องอ่ะไล่น้องอ่ะอยู่กันเป็นสิบสิบปีอ่ะผมไปเที่ยวไปอะไรเวลามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของคุณแม่นี่ก็ไปครับ
ครับ
น้องสอนยิงปืนก็ไปครับ ก็ไปเรียน
ครับ
แต่ว่าคุณหมอก่อนที่จะถูกคุมขังให้คุณปรีชาน่าสนใจก็คือคุณหมอบอกว่าเอาลองไปถามชาวบ้านแถวๆนั้นดูสิคุณหมอนี่เป็นยังไง
ครับ
แต่ว่าไม่คนเล่าให้ฟังบอกเอาคุณหมอสอนเขาเรียกเหมือนกับรักษาฟรีให้ด้วยภาพมันเหมือนกับว่าบุคลิกเนี่ยสองภาพเลย
ตรงกันข้ามกับที่คุณสุเทพเล่า
โอ้ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้เล่าว่าคุณหมอไม่ดีตรงไหนนะ
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมัน
ผมไม่ได้พูดเลยว่าคุณหมอ
ประมวลมาแล้วนี่อย่างคุณสามารถเอาคุณสามารถลงไปในรถได้ยินเสียงปืนสองนัดตามที่คนงานบอก
ทำไม อันนี้พยานบอก
ใช่ครับ มันเหมือนกับน้องนี่โหดนะฮะ แต่ภาพออกไปเอ๊ะทำไมคนแถวนั้นบอกว่า หมอก็รักษาฟรี
ก็ พี่ คุณแม่ก็ยังรักษากับน้องมา ครอบครัวพี่น้องทุกคนก็รักษากับน้องมา
ครับ
ครับ
เป็นสิบสิบปีหมอจบแพทย์มากี่ปีแล้ว
อืม
แล้วก็มีความเคารพนับถือ ในความสามารถเพราะหมอเก่งมาก
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดู วิดีโอนะครับที่คุณแม่พูดแล้วก็ได้รับการเผยแพร่ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับลองติดตามดูฮะ
เงินก้อนใหญ่คือขายที่ได้ เงินเล็กๆน้อยๆเป็นหมื่นเป็นแสน แม่ขาย ของเล็กๆน้อยๆขาย มีขายหมดแล้ว เหลือบ้านยังไม่ได้ขาย มีคนขอซื้อขายดีไหม ขายดีกว่าบอกเอาไว้ แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนตามใจ มันขี้ข้าแม่แน่ ถ้าขายบ้านมันไม่มีที่อยู่มันขี้ข้าแม่เป็นตัวใจร้ายมาก มันไม่ได้รักแม่เลย เลี้ยงมันมาให้เงินมันตั้งแยะ มันลืม แม่ไม่อยากเล่าให้ใครฟัง ผู้ฟังแล้วจะจำ อกตัญญูมันก็บาปกรรม ทุกวันนี้ก็เห็นแล้วกรรมเวรมันได้รับแล้ว
คุณแม่พูด ชัดๆอีกทีว่าอะไรนะทางคุณแล้ว
ท่านดูเอง สิ่งที่คุณแม่พูดก็ คุณแม่พูด
ทำไมมาเผยแพร่ลง YouTube ในช่วงที่แบบคดีกำลังเข้าขั้นในลักษณะแบบนี้
ผม คิดว่าเป็น ความคิดของหลานที่ไม่รู้จะ บอกกับสาธารณชนให้ได้รับทราบยังไง ถึงความเป็นจริงของตัวคุณหมอ
นี่เป็นนัยยะหนึ่งหรือเปล่าฮะเรื่องของจะเข้าไปสู่ในเรื่องของคดีที่มีการคัดค้านการอนุบาลคุณแม่ด้วย
มันไม่เกี่ยวกันนะครับ นี่เป
เพราะว่าใน
็นชีวิตจริงที่ หมอปฏิบัติกับคุณแม่มา แล้วหมอคิดว่าคุณแม่ไม่รู้
ตรงนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับในส่วนของที่อยู่ศาลเยาวชนและครอบครัวไหมฮะว่าทางคุณหมอเองก็บอกขออนุบาลคุณแม่ว่า
ท่านน่าจะทราบท่านน่าจะทราบว่า
มันเหมือนกับอัลไซเมอร์ใช่ไหมฮะ
คดีในศาลมันต้องเป็นเรื่องที่เอาเข้าศาลนะ
ครับ
ถ้ายังไม่ได้เอาเข้าศาลท่านจะไม่ได้พิจารณา
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าจะเอาเข้าศาลไหม คงจะต้องเอาไปกราบเรียนศาล
นี่ถ่ายเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ2 เดือนได้ไหมครับ ก่อนคุณแม่จะเข้าผ่าตัด จะสังเกตว่าคุณแม่มี ตาบวม
ครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้ไปผ่าตัด
อันนี้
เสร็จแล้ว
คุณสุเทพยืนยันนะไม่มีสคริปต์ให้คุณแม่เป็นคนเขียนคุณแม่อยากจะพูดเอง
สคริปต์ได้ไหมครับ มันเป็นสคริปต์ได้ไหมครับ
เพราะหลายคนอาจจะสงสัยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น
คน
อยู่ในส่วนของคดีที่มันอยู่ในศาลเยาวชนและครอบครัวกลางด้วย
ท่านทำรายการ
ครับ
เพลินไหมครับเพราะว่า วันนี้ท่านเชิญพี่มาเนี่ย มีสคริปต์ให้พี่ไหมครับ
ไม่มี
มีไหมครับ แล้วพี่มีหน้าที่
อันนี้เป็นข้อสงสัยของหลายๆคนที่อาจจะสงสัยได้
ถามได้ครับแต่ว่า
ครับ
มันสามารถนำสำนึกนะครับ แล้วท่านก็ต้องดูท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ท่านก็ดูว่าสภาพคุณแม่ที่พูด ลักษณะที่พูดมีการตัดต่อไหม ท่านเห็นได้นี่ครับ
ครับ
ท่านรู้ได้ในวิชาชีพของท่าน ท่านไม่ต้องถามพี่เลย
คุณยืนยันไม่มีการตัดต่ออันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแม่เลย
ไม่ต้อง ก็ ไม่เห็นต้องให้พี่ยืนยันท่านน่ะต้องยืนยันว่าท่านเป็นผู้มีความสามารถ
ครับ
ฮะ
อันนี้จะเข้าไปสู่ขั้นตอนของศาลและเยาวชนครอบครัวกลางนะเรื่องของการคัดค้านการอนุบาลคุณแม่
วันหนึ่งคงต้องนำกลับเรียนท่าน มีมากกว่านี้ด้วย เพราะน้องเข้าใจผิดว่าแม่
ครับ
น้องพยายามบอกว่าแม่เป็นโรคความจำเสื่อม เป็นโรคจิตประสาทร้ายแรง จิตฟั่นเฟือน ถึงขนาดจะต้องมีผู้อนุบาล น้องคิดอย่างนี้ แล้วก็น้องให้ยาถ้าดูในเวชระเบียน นี่จะทราบว่ายาลดความดันลดเลือด ลดการเลี้ยงสมองของแม่ แล้วก็ให้ยานอนหลับ โดมิกุ้มท่านรู้จักโดมิกุ้มไหม
ครับ
อืม
ฮะเขาใช้ทำอะไรกัน ท่านรู้จักโรฮิปนอลไหม
อืม
ท่านรู้จักฟริเซียมไหม
อืม
ครับเนี่ยยาเหล่านี้เนี่ย คุณหมอได้ให้กับคุณแม่มาเป็น10 ปี
อืม
พี่จับได้พี่คัดออก ปลายปี51เท่านั้นเอง
อืม
คุณหมอปัจจุบันที่รักษาอยู่เนี่ยท่านยัง เสียใจเลยว่า คุณแม่น่าจะแข็งแรงกว่านี้ คุณแม่น่าจะสมบูรณ์กว่านี้น่าจะมีอายุยืนยาวมาก เพราะคุณแม่แข็งแรงมาก
ครับ
ในอัตราที่ยาที่คุณหมอให้แม่เนี่ย ถ้าคุณแม่ไม่แข็งแรงคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม ครับ
ครับ
อะไรอะไร
แล้วเรื่องนี้น้องไม่ต้องฟังคำพูดจากพี่
ครับ
พี่เอาเวชระเบียน ขอ ถ่ายสำเนามาจากโรงพยาบาลตำรวจ เอามาให้แล้ววันนี้นะครับ น้องดูได้
อืม
แล้วก็
ครับ
ลายมือคุณหมอเอง
อืม
สั่งเองเบิกยาเองส่งมาให้คุณแม่ทาน
อืมอะไรที่คุณสุเทพคิดว่าคุณหมอมีจำเป็นที่ต้องยื่นไปขออนุบาลคุณแม่
เพราะคุณหมอมาขอเงินค่าเช่าคืน พูดคืนก็ไม่ถูกนะมาขอเงินค่าเช่าที่คุณหมอเคยยึดไปนะ
อืม
แล้วก็มาพูดกับคุณแม่ว่า ตู้อุตส่าห์ไปเรียนหมอด้วยความยากลำบาก
ครับ
ไปทำงานราชการเงินเดือนน้อย เงินค่าเช่าเนี่ยต้องให้ตัว แม่ก็บอกว่า แม่แบ่งให้แล้ว
ครับ
ส่วนของตัวก็มี
อืม
ถ้าไม่ยอมให้ต้องเจอกันในศาลพูดกับแม่อย่างนี้
อืม
อืม
ต้องเจอกันในศาล
คือถ้าคุณแม่ไม่ให้
แม่ไม่ให้ต้องเจอกันในศาล
ไปคุยกันในศาลอย่างเดียว
อืม
ตัวน่ะรักษาผู้ใหญ่ในศาล ใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ
ไม่มีใครช่วยแม่ไม่มีใครช่วยพี่หรอก
อืม คดีและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะ คุณหมอเคยคิดไหมครับว่าความเป็นพี่เป็นน้องมันจะกลับมาได้
กลับได้ตลอดเวลา แล้วก็พี่เองพี่ไม่ได้เป็นหมอนะ
อืม
พี่เองเนี่ยรักน้องมากเลี้ยงมา พี่สาวสองคนก็ให้อภัยตลอด เพียงแต่น้อง อย่าทำร้ายแม่เลย
ครับ
ยุติ
ครับแม่ตอนนี้ทราบเรื่องหมดยังฮะ
ทราบ
มีอาการเป็นไงบ้างฮะ อยากจะให้ทางคุณสุเทพเนี่ยช่วยหรือเปล่าว่าช่วยน้องเถอะไหนๆก็เป็นน้องกันนะ
แม่บอกให้พาแม่หนี
อืม
หนีไปไหนครับ
หนีครับแม่กลัว แม่ไม่อยากให้น้องมายุ่งแล้ว
อืม
แม่รู้เรื่องหมดรู้ตลอดรายละเอียดทุกกระเบียดนิ้ว
แสดงว่าแม่เชื่อเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจริง
ครับ แม่ไม่เรื่องฆ่ากันนี่แม่ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ทราบแม่ แม่บอกว่าแม่ อยากจะมีชีวิตอยู่กับลูก
ครับ
แม่ เรียกหาลูกตลอดเวลา แต่พอถึงสุภัทรแม่ กลัว
กลัวเลย
กลัวครับ
สิ่งที่ทำให้แม่กลัวที่สุดคือ
ก็มาทำร้ายแม่ไง
เรื่องกันเรื่องให้ยา
แม่เห็นว่าคุณหมอ โกรธขึ้นมาเตะพี่เสม กลิ้งเข้ามาลงไปกับพื้นเตะซ้ำ เขียวไปหมดทั้งตัว
ต่อหน้าแม่
ต่อหน้าแม่ต่อหน้าพ่อ เพราะไปเตือนเรื่องคุณวิรสา เอาคุณวิรสาเข้าบ้าน แล้วก็ น้องต้อยเขาก็มาร้องไห้ กับพี่เสมพี่เสมก็ไปเตือนเขาเรื่องส่วนตัวไม่เสือกอย่าเสือก โกรธเตะ นี่คือชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเรา แล้วเราก็เตือนบอกน้องทำไมทำอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้กับพี่นี่ไม่กล้านะครับเพราะว่า เราตัวเท่ากัน
อืม
ฮะ
ครับ
เราเท่ากัน
เคยคิดจะไปเยี่ยมคุณหมอที่อยู่เรือนจำที่เพชรบุรีไหม
ไม่กล้าไปไม่อยากไป ถ้าเป็นน้องน้องไปไหม
ความเป็นพี่เป็นน้อง
ถ้าเป็นท่านนะท่านไปไหม ที่หมอบอกว่า
ครับ
หมอไม่ได้ทำหรอกพี่ชายทำ
ทีนี้หมอกำลังจะบอกว่า
ในความ พี่ชายทำ
ฝีมือ ที่สองศพที่หายไปรวมถึง
พี่ชายไป พ
โครงกระดูกอยู่ในนั้นด้วย
ม่าเลย
พี่ชายเป็นคนทำ
ใช่หมอบอก สาธารณชนเลย
ตรงนี้เรารับไม่ได้เลย
พี่จะไปทำอะไร
อย่างนี้ก็แสดงว่า
พี่รับอยู่แล้วว่า
ครับ
น้องจนตรอกโยนลูกมา พี่ถึงตอบรับคำเชิญของท่านทั้งสอง
ครับ
เพราะน้องพูดข้างเดียว พี่ก็มาบอกว่าความจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้แหละอย่างที่เราฟังทั้งหมดนี้
ครับ
ครับมีความจริงที่มากกว่านี้ไหมฮะ
ไม่มีอะไรครับก็ รักน้อง ถ้าน้องขอร้องให้ไปช่วยอะไรก็ยินดี
ตอนนี้รอคำขอร้องจากน้อง
ต้องขอ
หวังว่าน้องจะกลับใจแล้วบอก
ต้องกลับใจ
แต่ถ้าเกิดน้องไปบอกอีกมุมหนึ่งบอกครับอ่ะมีหลักฐานคนนี้ยืนยันคนนี้นี้มาหาคนนี้เลยคนนี้ต้องลำบากหรือเดือดร้อนไปด้วยทำไงฮะ
ก็เดือดร้อนก็เดือดร้อนเพราะว่าเดือดร้อนในชีวิตมาหลายครั้ง
ขาดกันแน่ๆถ้าเกิดมากลับมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ขาด ไม่ได้ขาดไม่มีวันขาด
ครับ
เพราะว่าการตามกันมา สายเลือดเดียวกันพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน
ครับ
ครับ
ยังไงตรงนี้ก็ ถ้าหากว่าน้องขอร้องมาพร้อมช่วย
ควรจะสำนึก ในสิ่งที่ทำ
ให้อภัย
แล้วไม่ทำ
แล้วก็อย่ารังแกแม่
อย่ารังแกแม่ เพราะว่าถ้าไม่สำนึก เนี่ยมันเป็นความผิดของพี่ไหม ที่ เห็น ว่าน้องทำร้ายพี่สาว
ครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนแม่อีกคนหนึ่งเพราะเลี้ยงมา แล้วไม่ทำอะไร เห็นน้องทำรุนแรงในบ้านไม่ทำอะไร ไม่รู้จะทำไง
ครับ
คิดไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายน้อง เกิด มุทะลุดุดันไปทำคนอื่นเสียชีวิตเนี่ย มันเป็นความผิดของพี่ด้วยนะ เพราะว่า ไม่มีคุณพ่อแล้วเนี่ย
ดูแลน้องไม่
พี่ก็ต้องดูแลน้องใช่ไหม
ครับ
ครับ
พี่ก็เสียใจนะครับที่เกิดขึ้นอย่างนี้
นี่แหละครับ เสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย เขาทางคุณวิมลคุณสว่างอะไรนี่โกรธไหมฮะ เขาโกรธทางคุณสุเทพไหมหรือว่า แต่ก็ต้องโกรธน้อง
ไม่โกรธครับแปลก แกพูดก็
เขาไม่กลัวทางคุณสุเทพจะช่วยน้องหรอ
ถ้า เพราะว่า เป็นคนไปเปิดบ้านให้เขาดูคงไม่กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาไปแจ้งความอะไรปิดไม่ให้ผมรู้
ครับ วันนี้นะครับผม
เนี่ย ต้องขอบพระคุณทางคุณสุเทพมากเลยที่ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้และก็เชื่อว่ายังคงยังไม่จบนะคงมีต้องมีนอกจากคดีนี้ยังดำเนินการไปเรื่อยๆ
พี่อยาก ให้จบ
แต่จะมีเรื่องคดีของ ทรัพย์สมบัติอีก
ไม่มีก็น้องอยากได้อะไรให้
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณสุเทพมากเลยครับครับโรงพักระวังภัยลาท่านผู้ชมไปเลยครับสวัสดีครับ